เกรท วอลล์ มอเตอร์ จัดพิธีฉลองยิ่งใหญ่ ปักหมุดในไทยที่จังหวัดระยองอย่างเป็นทางการ จัดพิธีเฉลิมฉลองกันไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับการยึดไทยเป็นฐานการผลิตแห่งใหม่ของ Great Wall Motor ที่โรงงานในจังหวัดระยอง ท่ามกลางทีมผู้บริหารและพนักงานของ Great Wall Motor พร้อมแขกผู้มีเกียรติ ทั้งผู้แทนจากองค์กรส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ และพันธมิตรทางธุรกิจ มาร่วมเป็นสักขีพยานกันอย่างหนาแน่น โดยมีแผนที่จะปรับปรุงและอัปเกรดระบบของโรงงานแห่งนี้ ด้วยเครื่องจักรและนวัตกรรมล้ำสมัย เพื่อพัฒนาสู่การเป็น Smart Factory หรือโรงงานอัจฉริยะ ตามระดับมาตรฐานสากล การเริ่มเข้ามาดำเนินงานอย่างเป็นทางการที่โรงงานในจังหวัดระยองนี้ เป็นการตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งของ Great Wall Motor ในเวทีระดับนานาชาติ และความพร้อมของการขยายธุรกิจสู่ประเทศไทย และภูมิภาคอาเซียน และนับเป็นก้าวสำคัญในการดำเนินงานตามกลยุทธ์โลกาภิวัตน์หรือ Globalization Strategy ของ Great Wall Motor ด้วยเป้าหมายที่จะเป็นผู้นำเทรนด์ในการนำเทคโนโลยีอัจฉริยะมาใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ รวมไปถึงการพัฒนาทักษะและศักยภาพของบุคลากรให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โรงงานแห่งนี้ยังเป็นโรงงานแบบเต็มรูปแบบแห่งแรกของ Great Wall Motor ในภูมิภาคอาเซียน โดยมีเป้าหมายที่จะให้ประเทศไทย เป็นฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวาของภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ นอกจากนี้การเริ่มเข้ามาดำเนินการทำงานที่โรงงานระยองในครั้งนี้ยังเป็นการเพิ่มการจ้างงานและเสริมสร้างทักษะที่เป็นประโยชน์ในอุตสาหกรรมยานยนต์ให้กับแรงงานไทยได้อย่างเต็มศักยภาพอีกด้วย โดยแขกทุกท่านที่มาร่วมในพิธีเปิดโรงงานในครั้งนี้ ได้ร่วมประทับฝ่ามือและนิ้วมือ ลงบนผืนผ้าใบรูปต้นไม้แห่งการเริ่มต้น อันเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่น ที่จะร่วมมือร่วมใจกันสร้างการเติบโต และพร้อมยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย ให้ก้าวไกลไปอีกขั้นนั่นเอง